หลังจากพระเจ้าได้สร้างโลกแล้ว พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ตามพระฉายาของพระองค์ และส่งพระบุตรของพระองค์ลงมาบังเกิด และได้ให้ทูตสวรรค์กาเบรียลมาเข้าฝันโยเซฟ โยเซฟ เจ้าจงอย่าลังเลที่จะรับมารีย์เป็นภรรยาของเจ้าเถิด เพราะผู้ซึ่งปฏิสนธิในครรภ์ของเธอนั้น เป็นด้วยเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์
ในสมัยนั้น กษัตริย์เฮโรดมีรับสั่งให้ประชาชนของพระองค์ทำสำมะโนแต่ละคน โยเซฟจึงได้เดินทางมาบ้านเกิดของตน แต่ระหว่างทางที่กำลังเดินทางกลับนั่นเอง
โอ้ยโจเซฟ ฉันไม่ไหวแล้วโจเซฟ โอ้ยโจเซฟ
แวะบ้านหลังนั้นกันเถอะ เมืองเบธเลเฮมไม่มีโรงแรมว่างอยู่เลย ทั้งสองจึงเข้าไปคลอดลูกที่คอกลา เมื่อพระเยซูทรงจำเริญขึ้น อายุได้12 ขวบ ก็ได้ทรงเดินทางไปพร้อมกับโยเซฟและมารี ในระหว่างนั้นเอง เยซูได้ทรงพลัดหลงกับพ่อแม่ มารีและโยเซฟกลับไปแล้ว แต่พระองค์ยังทรงสนทนาพูดกับอาจารย์ในวิหารอย่างน่าอัศจรรย์ใจนัก แกมาจากไหนอะฮะ นั่นสิ มาจากไหนวะ
ท่านมาจากที่ใด
ฉันคือเยซู ฉันมาจากเบธเลเฮม ฮะ เยซูหายไปไหนเนี่ย ไม่รู้สิ เยซู กลับบ้านได้แล้วเจซู โอเคครับแม่ พ่อ เมื่อพระเยซูโตมา ก็ได้ไปเข้ารับบัพติศมาจากยอห์น จงบอกเถิด ท่านใช่พระคริสต์หรือเปล่า ข้าไม่ใช่พระคริสต์ ข้าเทียบไม่ได้แม้แต่ฉลองพระบาทของท่าน เปโดร ต่อจากนี้จะมีคนมาถามเจ้า สามครั้ง เจ้าจะต้องปฏิเสธทุกครั้ง ข้าจะบอกแผนอะไรให้
ฮะอะไรฮะ
นี่เราจะต้องไปจับเยซู มันจะมีวันเพ็ญเดือน12วันหนึ่งที่เยซูต้องไปเขาเรียกเลยนะ ไปนั่งอยู่ตรงโขดหิน ทำบำเพ็ญเพียรสักอย่างฉันก็จำไม่ได้เหมือนกัน
แล้วไงต่ออ่ะ
แล้วจากนั้นเราจะไปจับเยซูมา เรา บอกเยซูไม่ได้แล้ว
โอเค แล้วไอ้ที่นั่งอยู่นั่นอ่ะมึงเห็นไหม ไปดูสิ
ไหนวะ
ไอ้นั่นไง มันเป็นสายเยซูเปล่าวะ
เฮ้ยไม่รู้เหมือนกันดิ เฮ้ย มึงเป็นสายเยซูหรือเปล่า หืมฉันเหรอ ฮะ ไม่ใช่ ฉันไม่ใช่
ไม่ใช่ก็ดีละ จ๊ะเอ๋ จะเป็นสาวกเยซูใช่หรือไม่
ไม่ใช่ข้าไม่ใช่ เฮ้ยมันบ้านใครวะนั่นน่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยดิ
เข้าไปดูจริงเหรอ
ไอ้นี่อีกแล้วไอ้นี่อีกแล้ว เราต้องคงถามมันครั้งที่สามแล้วละมั้งเนี่ย หืม
นั่นเลย เฮ้ย
เฮ้ย เป็นเยซูใช่หรือไม่ กูบอกไม่ใช่ไงครั้งที่สามแล้วนะ พูดไม่ฟังเลย
โอเค
ที่ยูดาสวางแผนเอาไว้
ไว้
Action. ยินเสียงเลยนะ เฮ้ยพวกทหารนี่ ไปดูไปดู ไปดูตื่นเถอะ พวกทหารน่ะ Action.
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมื้อนี้เราจะเคี้ยวข้าวและทุบหม้อข้าวตีแหกฝ่าวงล้อมมีพระมาข้าศึกนึกถึงความเป็นไทยดีกว่าไปเป็นทาส แผ่นดินไทยบ้านเดือดท้าข้าศึกลุมล้อมมัวแต่กล่อมสตรีร่างลบเป็นหลักนักรบกลายเป็นศพพบกับความปราชัยเจ้าตากไม่ได้แผ่นดินไทยเป็นหลักนักรบคือนักรบนักสู้แห่งกรุงศรีตีฝ่าทัพตองอูตายหรืออยู่ไม่สำคัญคืนนี้จะหลับไหลแหกวงในวงล้อมอ้อมออกจากกรุงศรีไปเข้าที่เมืองจันทร์
Action.
ไม่ต้องแล้ว เราจะไปกับพวกท่านเอง
เดินมา มึงเดินมา มึงลำจริง เฮ้ย มึงช่วยยกไม้ดิ
ด้วยผมจะการเอง เยซูส่งไม้มา เดี๋ยวผมแบกไปให้ ขอบใจนะ เปโดรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เรื่องแค่นี้เอง
แล้วมันถ่ายจบยังวะเนี่ย แม่งกล้องก็ซูมกูอยู่ได้ มันจบยัง ยังไม่จบ เอ้ย มึงพอแล้วพอไอ้สัตว์
Action.
หลังจากนั้นศพของพระเยซูได้ถูกนำไปฝังไว้ในถ้ำ เพราะพระเยซูท่านได้ทรงตรัสไว้ว่าท่านจะกลับมาอีกรอบ ปากถ้ำได้มีทหารคุ้มกันอยู่มากมาย แต่สุดท้ายก็ไม่ได้มีทูตสวรรค์เข้ามาช่วยเปิดหินที่ปิดปากถ้ำอยู่ และพระเยซูก็เดินออกมา ให้โลกประจักษ์ว่าท่าน never die และขึ้นสวรรค์ไปอย่างสง่างาม